สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการทำรูป Audition สาม ดี นะครับ เอ่อ ก่อนอื่นคุณก็ต้องมี เอ่อ สามโปรแกรมนี้นะครับ อ่า Excel Excel ก็ได้ครับ ไม่ ได้ครับ ไม่มีก็ได้ครับ ไอ้สองนี้ก็ ไอ้สองนี้ไม่มีก็ได้นะครับ เอ่อ คลิปที่แล้วที่ผมทำ ทำสอบบอก เอ่อ ทำ ทำลงใน YouTube อันนี้คือ ผมเลิกทำไปนานแล้วครับ ก็เลยแบบไม่ได้มาตอบอะไรใคร ผมก็ลืมวิธีการทำไปไปหมดแล้วอะครับ อ่ะ ก็ก่อนอื่นก็ เอ่อ ไปจดชื่อ จดชื่อที่เราจะทำชุด ชุดในรูปนะครับ ที่ ที่เราจะทำรูปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนหน้าก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมจดไว้แล้วล่ะครับ จะได้เร็วๆครับ ไม่ อ่ะ พอเราได้ พอเราได้ ได้ชื่อชุดที่เราจดมานะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนผมจดประมาณอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องครบก็ได้ครับ พอเรา พอเราจดชื่อแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่โปรแกรม Excel ครับ ที่เขาให้มาครับ Avatar List ครับ กด Ctrl F นี่นะครับ Ctrl F ค้นหาได้เลยครับ พอเราค้นหาเสร็จเราเอา เราเอาชื่อข้างหลังเนี่ยครับ อ่า เอ็ม เอช เนี่ยครับ มาใส่ไว้ข้างหลังนะครับ อ่า อันนี้ผมจะอธิบายตรงที่ว่า M มันเป็นผู้ชายนะครับ แล้วก็ F เป็นผู้หญิงนะครับ อันนี้ อ่า ส่วน เอ็ม เอช ก็เป็นส่วนหัวครับ อันนี้ก็เป็น ผู้ชายแล้วก็เสื้อครับ ผู้ชายแล้วก็กางเกงครับ ประมาณนี้นะครับ ให้เข้าใจอย่างนี้ ส่วน F อ่า ก็เหมือนกันครับ อันนี้เป็นเซตเซตของมันครับ อ่า แล้วพอเราจดเสร็จนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราผมเอาหน้านี้ครับ อันนี้หน้า เอาหน้าผู้ชายมานะครับ จดไว้แบบนี้นะครับ Excel ที่เขาแถมให้มาครับ ปลั๊กอินครับ พอเรา พอเรา เอ่อ จดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปที่ โปรแกรม สาม ดี เอส นะครับ หรือจะเปิดในไฟล์ที่เขาให้มาอย่างนี้เลยก็ได้ครับ อ่า อย่างนี้ครับ แต่ถ้าเปิดในโปรแกรมก็เปิดได้ครับ แต่ว่ามันจะไม่มีโครงกระดูกให้ครับ เอาไปที่ อันนี้เป็นโครงกระดูกที่เขาให้มานะครับ เออโปรแกรม สาม ดี สาม ดี Max เนี่ยครับ เราจะเอาไว้แค่ดึงไฟล์เฉยๆนะครับ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำในโปรแกรมนี้นะครับ เรื่อง Render รูป ผมจะไปทำที่ Blender ครับ อ่า ให้เรากด กดบวกตรงนี้นะครับ ขยายมันขึ้นมาครับ อ่า จะเป็นมือ อันนี้มือที่เขาให้มานะครับ ให้เรา เอ่อ import ไฟล์เข้ามาได้เลยนะครับ ไฟล์ที่เราจดไว้ครับ อ่า ก๊อปเฉพาะข้างหลังนะครับ ที่เราจดมา ไปที่ Desktop ครับ แล้วก็ไฟล์ที่เขาให้มาเหมือนเดิมครับ โมเดลครับ ไปที่ Avatar ครับ ลบลบบวกบวกลบลบ แล้วก็พิมพ์พิมพ์อย่างเงี้ยมันจะเร็วครับ อ่า ให้เลือก อาร์ จี เอ็ม นะครับ อาร์ จี เอ็ม เดี๋ยวผมบอกแล้วกันครับ อาร์ จี เอ็ม มันคือโครงนะครับ ส่วน ดี ดี เอส เป็น เป็นภาพแสดงผลนะครับ ให้เราเลือก อาร์ จี เอ็ม ครับ อ่า แล้วเลือก Import ที่ไฟล์ที่เขาเซตไว้ให้ครับ อ่า อันนี้คือสีนะครับ สีผิว แต่ถ้าเป็นส่วนผมมันไม่ต้องไปเลือกมันนะครับ มันจะ Error ครับ แบบ Error ประมาณ เออ ช่างมันทำมันเดี๋ยวผมบอกอีกทีครับ อ่า อย่างนี้ครับ แล้วก็ Import เสื้อเข้ามาได้เลยครับ อันนี้ผมจะบอกแค่พื้นฐานเฉยๆนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้บอกละเอียดหมดนะครับ เพราะว่าผมก็ลืม ทำ ทำไปเมื่อปีที่แล้วครับ เราเพิ่งมา เช่าปลั๊กอิน อ่า เลือก อาร์ จี เอ็ม ครับ อ่า เลือกสีผิวครับ สีผิวขาวนะครับ อ่า เป็นหน้านะครับ เอ้ย แป๊บนึงครับ อ่า เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นหน้านี้นะครับ สีผิวขาว เออ ให้เราลบหน้าเขาก่อน คลิกเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็ delete นี่ครับ เอ๊ะ อันนี้หน้าใหม่เหรอ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ หน้านี้สีนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน อ่า Audition เขาช่างย้อมสีครับ ย้อมเก่งมาก อ่า แล้วก็ทำอย่างนี้ทุกชิ้นนะครับ ตาเอ้ย ครับอ่ะ อย่างนี้คือมือที่เขาแถมให้มากับเสื้อที่เรา import เข้ามามันจะซ้อนกันนะครับ ให้เราให้เราแก้อย่างนี้นะครับ ไปที่ไปที่เสื้อครับ แล้วไปที่เอ่อปุ่มเนี้ยครับ แล้วก็ไปที่เอ่อ edit ครับ กด yes นะครับ แล้วไปที่เอ่อ polygon ตรงนี้นะครับ ให้เราคลุมดำนะครับ อย่างนี้นะครับ ลบ delete ได้เลยครับ delete มันจะเป็นการ มันจะเป็นการลบ ลบมือของ เป็นลบมือของเสื้อนะครับ เราใช้ ใช้มือของที่เขาให้มาครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เรา delete อ่า เวลาเราจะแก้มือนะครับ ให้เราไปที่แก้สีมือ ให้เราไปที่เอ่อ render นะครับ material ครับ เราเลือกที่ปากกาตัวนี้นะครับ แล้วจิ้มเข้าไปที่มือครับ อย่าไปโดนกระดูกมันนะฮะ จิ้มไปที่มือ เลื่อนมาครับ เลือกสีครับ มาไปคลิกตรงนี้ครับ เราไปที่ลิงก์ตรงนี้ครับ อ่า ท็อปท็อปตรงนี้มาครับ เอาไปที่ไฟล์ที่เขาให้มานะครับ อ่า โมเดล อ่ะ มันอยู่ในนี้หรือเปล่า อยู่ใน Avatar หรือเปล่า อ่า อยู่ในนี้ครับ ให้เราเลือกเป็นสีขาวนะครับ อ่าครับ จะเปลี่ยนมือให้ครับ แล้วก็ import กางเกงต่อได้เลยครับ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ อันนี้คือบั๊กแบบ เออผม คือที่สีมันไม่ขึ้นอย่างนี้ก็คือ กางเกงตัวนี้มันไม่มี มันไม่มีแขน เอ้ย มันไม่ มันไม่เห็นส่วนขาครับ พอเวลาเราเลือกสีขาวอ่ะ มันจะไม่มี ไม่มีสีมาให้ ให้เราทำเหมือนเดิมครับ Material ครับ ปากกาเหมือนเดิมครับ จิ้มเข้าไปครับ แก้ไขเหมือนเดิมมาตัวนี้ครับ อี พี เอส อ่า อันนี้ครับ เพราะว่ามันไม่มีขา มันเลย error ครับ มันเหมือนไม่มีไฟล์ครับตอนนี้ ต่อไปที่รองเท้าต่อครับ อ่าครับตอนนี้ครับ เห็นไม่ได้ อ่ะ เจอละ อาร์ จี เอ็ม อืม ใช่ใช่ ตอบผิดหรือเปล่า ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ อืม อ่ะขึ้นแล้วครับ มันไฟล์มันเยอะครับ อ่า ครับ อันนี้เราได้ส่วนตัวละครมาแล้วนะครับ ส่วนถ้าสมมติว่า อย่างหน้าเนี้ยมันมีสอง มันมีสองกระพริบใช่ไหมครับ มี เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็แก้เหมือนเดิมครับ เมเรียลเหมือนเดิมครับ เราคลิกไปที่หน้าครับ ให้เราเลือก ให้เราเลือก เอ่อ เป็น แต่ผมไม่ชอบสิ่งนี้เลย มัน มันจะมีสามเฟรมอะครับ หน้าเนี้ยครับ สอง สาม สีขาวกับสีดำ สีดำกับสีขาว ให้เราเลือกสีขาว อ่า นี่ครับ แค่นี้ครับ เราก็ได้หน้าที่ อีก อีกหน้าใบหน้าหนึ่งครับ อ่า แล้วเรา M export ครับ เป็นไฟล์ เอฟ บี เอ็กซ์ แบบนี้นะครับ ไปที่ desktop ครับ แล้วก็เลือก บันทึกแบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วไปที่ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างฉากมาให้หนึ่ง ให้ดูหนึ่งฉากครับ import ได้เลยครับ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อฉาก ฉากเขาน่าจะเอาเป็นของเกมอื่นมา อืม จะเอาฉากฮาโลวีนที่ผมเคยทำไว้ใน YouTube นะครับ อ่า Import ไป ในฉากฉากนี้เลยครับเนี่ย วิธีแก้นะครับ มันจะเป็นโดมอย่างนี้นะครับ ถ้าเราคลิกคลิกไปที่ เอ่อ vertex แบบนี้นะครับ มันจะเป็นจุดจุดมุม ให้เราลบมุม แบบนี้นะครับ ลบดีๆนะครับ มันจะไปโดนตัวอื่น อ่า เปิด เปิดฉากอย่างนี้ครับ อ่า เราสามารถแก้ได้ทุกจุดในนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเอาตรงไหนย้ายมาหรืออะไรยังไงอะ เช่น นี้ครับ เราอยากจะย้ายมัน เอ่อ ย้ายนี่ครับ กดบวก ต้องเอามาให้หมดฮะ เราสามารถกด alternate ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกด alternate ค้าง ใช่ป่าวะ อ่ะ กด control ครับ control ปุ๊บ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ย้ายมาอย่างนี้ ย้ายได้ทุกจุดครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เราก็ พอแก้ไขเสร็จแล้ว เราก็ export เหมือนเดิมครับ ส่งไฟล์ออก เป็นหกหกหก นี่เราปิดไปได้เลยครับ เราจะได้ไฟล์เอ่อสองไฟล์นี้มานะครับ แล้วเราไปที่ Blender ครับ เราเอา x เอ่อ export import ไฟล์นั้นเข้ามาได้เลยครับ ให้เลือก เอฟ บี เอ็กซ์ นะครับนี่ฮะ ไปที่ desktop อ่าเอาฉากเข้ามาก่อนก็ได้ครับ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็ เอาตัวละครเข้ามาได้เลยครับ เป็น นี่ครับ ส่วนถ้ามันเป็นขาวดำอย่างนี้ให้มากดตรงนี้นะครับ มันจะเป็นโค้งเส้นๆสี อ่า ประมาณนี้ครับ เราลองเทสตัวละครเราดูว่าครับว่ามันปกติไหม จับที่กระดูกส่วนไหล่ ประมาณนี้ครับ อ่า ประมาณนี้ครับ เราสามารถจัดได้หมดเลยครับ แล้วกัน ผมจะจัดคร่าวๆนะครับ อืมประมาณนี้ก็ได้ครับ หรืออะไรดีอ่ะ อ่า ประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวมันจะนานนะครับ อ่า แล้วเราไปที่แสงครับ แสงที่เขาให้มาก็ได้ครับ แสงในฉากมันก็มีอยู่นะครับ เอ่อ ไปที่ไฟ เนี่ยไฟเราอยู่นี่นะครับ มองยากนิดนึง ไปที่โหมดเปลี่ยนวัตถุครับ ย้ายมาตรงนี้นะ จะเปลี่ยนเป็นดวงอาทิตย์ก็ได้นะครับเนี่ย สัก สามร้อย ลอง render ดูครับ เออ เดี๋ยวให้เรา ปรับมุมกล้องก่อน มานี่ครับ เออ แล้วกดลูกศรเพิ่มข้างๆนี่ครับ ไปที่ เอ่อ กล้อง เอ้ย กล้อง ที่ใช้งาน อ่า ไปที่มุมมองครับ แล้วติ๊กที่คาเมล่า เวลาเราจะ เราจะหมุนกล้องอะไรเงี้ย ก็คือเขาจะเซตให้เลยครับ แบบมันไม่ได้หลุดครับ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเอาแขนลงมานะ จะปรับตัวละคร ก็คือต้องเป็นโหมด ท่าทางนะครับ ออกจากมุมกล้องกัน ไปที่นี่ครับ ประมาณนี้แล้วกัน เอาแขนบิด ถ้ามีอะไรให้ถือก็ได้อยู่นะ อ่ะ อันนี้ก็ ประมาณนี้ละกัน ไปที่ กล้องเหมือนเดิมครับ ซูมเข้าไปครับ เอ่อ แล้วให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ นี่โหมด อี วี เอ่อ อี วี หรือ Cycle Cycle ดีกว่าครับ มันจะสวยกว่า เราใช้การ์ดจอในการช่วย render เอ่อ มาตรงนี้จะเป็นโหมด ตั้งขนาดภาพครับ เอ่อ ถ้า อัน อันนี้จะเป็นปกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ขนาดโปรไฟล์อะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่รู้ ว่ามันเท่าไหร่ อ่ะ ลอง อันนี้คือความชัดนะครับ สี่ สองข้างนี้ มันมีค่าอื่นอีก อันนี้ก็ ผมไม่แน่ใจว่าติ๊กอะไรบ้าง ลืมไปหมดแล้วครับ <laughs> ลองกด เอฟ สิบสอง ดูครับ อ่า อันนี้คือแสงมัน แสงมันสว่างไปครับ แสงพระอาทิตย์อะ เดี๋ยวนะ เราไปที่แสง เปลี่ยนแสงไงอะ โหมดวัตถุครับอ่า อ่าไปที่นี่ครับหลอดไฟครับ ร้อยวัตต์ครับผมดวงอาทิตย์ก็ได้ครับ ดวงอาทิตย์จะดีกว่าครับ มันจะจัดมันจะเห็นเงาครับ ประมาณนี้ครับ อะไรวะน่ะ เดี๋ยวมันไม่เท่ เดี๋ยวผมถ้าอยากเอาอีกดวงก็ เพิ่มได้ครับ แต่ผมใช้การคลิกแล้วก็ Copy เอาครับมัน มันไวครับ หลายๆดวงไปเลยครับ แล้วแต่ใครจะจัด สว่างตรงไหน มองยากนิดนึงครับ อ่ะประมาณนี้ครับลอง render ดูครับ โอ้โห สว่าง ร้อยก็พอครับ อันนี้คือเวลา render นะครับมันใช้ชั่วโมงกว่าครับเดี๋ยวนะครับ เราจะมาแก้ตรงนี้ให้มันสักสิบพอครับมันนานไปครับ อ่า ผมแก้ไฟครับไฟมันเลอะเทอะมากเลย เอายี่สิบก็พอแล้ว ก็ลองเล่นดูครับ Blender มันก็สนุกครับไม่ไม่ยากไม่ยาก มันสว่างสว่างดวงไหนนี่ นี่เหรอ ยี่สิบก็พอครับอ่ะ น่าเริ่มดีขึ้นมานิดนึงครับลองไปจัดดูครับ ส่วนบางอันนี้สำหรับบางคนที่จัดท่าทางเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพอกด render อะแขนขามันไม่ไปนะครับ อ่าอย่างให้ให้มากดตรงนี้นะครับ กดที่กระดูกครับแทรก keyframe ครับ นี่ครับ ไปที่นี่ครับ location ครับนี่ครับ property อ่าสำหรับบางคนที่แบบเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมดัดให้ดูครับ อ่าเราเอาแขนขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ แล้วพอ render แล้วเหมือนเนี่ยภาพมันจะเป็นภาพเก่า สำหรับบางคนที่เป็นอย่างนั้นนะฮะ อ่าอย่างนี้ก็ได้ เออ มันจะทำให้มัน นี่ สองนิ้ว สอง จับได้ครับ แต่ว่ามันนานเกินไปครับ ผมเอาแค่นี้พอครับ แล้วกด เอ่อ กด แทรก keyframe แล้วกดนี่ครับ อ่า ลอง render ดูครับ อ่า นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม ส่วนเรื่องฉากก็ลองไปหาดูครับ อันนี้ก็จะมาบอกแค่นี้นะครับ ผมไม่ได้เก่งหรืออะไรครับ เพราะว่าเพิ่งกลับมาทำเหมือนกันครับ ตอนนั้นก็ ตอนนั้นก็พอทำได้อยู่ครับ แต่ คือตอนนี้ลืมเลยครับ งั้นก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มาดูครับ ก็ลองไปฝึกๆกันดูครับ